สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับน้องเก็บอีเหมือนเดิมนะคะ และวันนี้นะคะเราก็ได้ทำการซื้อเฟอร์นิเจอร์หนึ่งมานะคะ นั่นก็คือเฟอร์นิเจอร์ของร้านค้าท้องถิ่นนั่นเองค่ะ ในราคา 99 บาทค่ะ ก่อนแรกนะคะ เราเนี่ยก็จะไปแต่งบ้านกันค่ะ อันนี้นั่นเองค่ะ ร้านค้าท้องถิ่นของเรา กดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เราจะพาทัวร์ก่อนนะคะ โอเค เราจะเริ่มแต่งเลยนะคะ ขออนุญาตลบทุกเฟอร์นิเจอร์ออกก่อนนะคะ เพราะเราอาจจะเปลี่ยน น้องเก็บอีกเป็นหวัดค่ะทุกคนเสียงก็เลยเปลี่ยนนะคะ อ๋อ ตรงกำแพงมันเปลี่ยนไม่ได้ เรามาเริ่มทำกันเลย อันนี้ก็จะเป็นรถขายกาแฟนะคะ นี่ก็แขวนไปเลย แล้วก็เราก็จะมาติดป้ายไว้นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเมนูทั้งสามรายการ เอาไม่เอาดีกว่า เอาเป็นรูปกาแฟ แล้วก็ติดเมนูลงไปค่ะ ก็ จะใส่ลงไปเลย เอาเมนูช็อกโกแลตไว้ตรงกลางดีกว่าค่ะ เพราะว่า เมนูนี้น้องเก็บอีชอบกินก็เลยจะเอาไว้ตรงกลางนะคะ ต่อไปเป็นเมนูของชาเขียวค่ะ ต่อไปจะเป็นน้ำคาราเมลค่ะ เราก็หยับรถมาไว้ฝั่งนี้หน่อย อันนี้จะเป็นที่คิดเงินนะคะ ก็เป็นกระดิ่งค่ะ ใส่ด้านบนได้ไหม ใส่ได้ โอเค ก็ใส่ลงไปเลย เราจะทำการใส่ต้นไม้อันใหญ่นะคะ ไม่รู้ว่าใหญ่หรือเปล่า แล้วก็จะใส่เก้าอี้ลงไป ขยับรถเข้าไปอีก ต่อไปก็จะมาใส่โต๊ะเลยค่ะ เราก็จะทำการเอาเป็นโต๊ะอันนี้นะคะ นี่ก็จะเอาสองอันนะคะ ส่วนอันนี้จะเก้าอี้อันเล็กหน่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะเอาเป็นเหมือนเป็นเมนูนะคะ เมนูเล็กๆ นี่เป็นอันใหญ่นะคะ ก็เอาเป็นคาราเมลมาก่อน มันก็เป็นช็อกชิพค่ะ จากนั้นก็เอาชาเขียวเลย หน้าร้านก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราไปดูฝั่งนี้กันค่ะ อันนั้นไปไหนอะ เราต้องการหาสิ่งนั้นที่เราเพิ่งลบไปอ่ะ เดี๋ยวเรามาหากันก่อนเนาะ โอเค อยู่นี่ไง เอาป้าย close หรือ open ดีเอา open ไปก่อนเนาะ จะเอาสีก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นร้านขายเสื้อผ้านั่นเองค่ะ ขอติดไฟก่อนนะคะ ตรงนี้ก็ต้องมาหาแคชเชียร์กันก่อนนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะมาตามหาแคชเชียร์ หรือเอาคอมพิวเตอร์ดีนะ เอาคอมพิวเตอร์ดีกว่าค่ะ แล้วก็เป็นที่สแกนบัตร แล้วก็เป็นที่ เช็คนะคะ เด็กๆหลายๆคนนะคะ จะเรียกว่าตีดตีดอะไรสักอย่างนะคะ ข้างหลังเราก็จะเอาเป็นที่ไว้ของดีไหม นี่ก็จะเป็นที่แขวนเสื้อผ้านะคะ ต่อไปเราจะมาหาหุ่น ของเด็ก ฟึบ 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 เราลืมเอาหุ่นไว้ข้างหน้านะคะ ใส่นิวลงไปแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนลดราคานะคะ ต่อไป จะใส่เป็นพรมค่ะ น่ารักไหม เราก็จะทำแบบว่ามีแต่น้องหมีนะคะ ใส่นี้ลงไปด้านหลังแล้วก็ใส่เป็นรูปหมีค่ะ ดูสิว่ามีอะไรให้เราตกแต่งอีกบ้าง คือตอนที่เราซื้อมาใหม่นะคะ แบบน้องกิมอีกบอกว่าวิน่ารักน่ารักพูดเหมือนได้เฟอร์นิเจอร์ Fluffy Friend House เลยค่ะ เอาไหนต่อดีนะ ด้านล่างตรงนี้ เอาเป็นอะไรดี อย่าไปสนเรื่องตรงนั้นนะคะ มาใส่ไฟกันก่อน ก็ใส่หมีแบบนี้เลย ด้านล่างตอนนี้จะเอาเป็นตรงนี้นะ โอเคแบบนี้แล้วกันนะคะ อยู่ไหนกันนะ หรืออยู่ตรงนี้ นี่อยู่ นี่ไง เป็นที่เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ใส่พรมหมีเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะทำเป็น แท่นวางของ ตอนนี้มาหาก่อนเนาะ หายอะทุกคนเราก็มาหาต่อเรื่อยๆ เอ๊ะ เหมือนเราลืมทำอะไรบางอย่าง ไม่มีตะกร้าทุกคน งั้นเราขออนุญาตใส่ตะกร้าก่อนนะคะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นตะกร้าเซลล์ค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่แหละทุกคนได้อยู่ก็คือไม่ได้ เดี๋ยวเรามาหาแท่นวางกันก่อนเนาะ เราขอใส่อันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้ ถ้าเราลอง อ๋อ งั้นเราก็เอาไว้หน้าร้านเลย ฟึบ ฟึบ โอเค ไม่รอดให้ทุกคน งั้นเราขอมาเปิดไฟก่อนนะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่ เราจะเอาเป็น แทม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  ตรงนี้ก็ต้องมาอยู่ตรงนี้สิจ๊ะ ไปไหนอะหาย มันหาย โอเคค่ะ เรามาทำต่อเลยนะคะ งั้นตรงนี้ก็จะเป็นชุดผู้ใหญ่แล้วกัน ก็ทำเป็นสีดำ จะได้ไม่ซ้ำกับของเด็ก แล้วก็แท่นวางของ นี้ก็มาไว้ตรงนี้กันก่อนเนาะ ค่อยๆเลื่อนนะคะ มันหายไปไหนอ่ะ หรือเซ็ตเราไม่มี หาต่อไปเรื่อยๆ เซ็ตเราไม่มีทุกคน เสียดายอ่ะ มันต้องมีอ่ะ หาต่อไปเรื่อยๆค่ะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นเอาหุ่นผู้ใหญ่นะคะ เอาไว้ข้างล่างดีกว่า อันนี้จะเอาเป็นนิ้ว แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตรงนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปดูฝั่งนี้กัน จะเอาแบบนี้ มาเป็นฉากสีเขียวนะคะ หรือสีน้ำตาลดี สีน้ำตาลก็สวยดีนะคะ ประมาณนี้ ฝั่งนั้นเอาอะไรดีอ่ะ เอาโต๊ะดีไหมนะ สวยดีนี่ทุกคน ได้อยู่ โอเคค่ะ แล้วก็จะมาใส่เป็น โอเคค่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพลงไหมทุกคน คือมันเป็นเสียงเพลงข้างบ้านแล้วค่ะ อย่าไปสนเลยมาทำกันต่อเถอะ นี่ก็จะเป็นชั้นวางของนะคะ นี่จะเป็นผงกาแฟนะคะ ไปกันต่อเลย อุ้ย โอเคค่ะ เอามา2อัน แล้วก็ตรงนี้3อันเลย แล้วก็ เอามาใหม่นะคะ อันนี้เอาไว้ตั้งโชว์เฉยๆ เอาไว้ด้านบนดีกว่า พอด้านล่างเราจะใส่เป็นเมนูอื่นนะคะ เราอาจจะเรียงไม่สวยหน่อยนะ เราพยายามให้มันเรียงเท่ากันทุกคนแต่มันไม่เท่า โมโห โอเคค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไม่ไหวแล้วจัดยาก ประมาณนี้ แล้วก็จะเอาชาเขียวมาเรียงไว้ตรงนี้นะคะ กับคาราเมล ก็จะเอาช็อกชิปไว้ด้านบนตรงกลางนะคะ ก็จะเอาแท่นนะคะ แล้วก็ จะ หาของมาใส่ มีอะไรบ้างนะ เรามาลองทำ เอาเล็บมาผสมกันดูนะคะ อันนี้อะไรเนี่ย เราจะทำขนมตั้งไว้โชว์ งั้นตรงนี้เราก็ใส่เป็นสตรอเบอรี่กับครีม น่ารักดีนี่ งั้นถ้าองุ่นกับครีมจะได้เป็นสตรอเบอรี่ไหม อุ้ยน่ารัก ใส่เลย ตอนนี้ก็จะใส่เป็น เยี่ยวอ่ะ งั้นตรงนี้ได้แล้วใส่แล้ว ตรงนี้จะใส่เป็นของเหมือนเดิมนะคะ ใส่เอาเมนูมาไว้ฝั่งนี้เลย เก็บกระดิ่งไว้ก่อน เรียบร้อยค่ะ ใส่ต่อไป งั้นเรามาใส่อย่างอื่นดีกว่าค่ะ ใส่เป็นเค้ก มันคล้ายๆทาร์ตไข่เลยทุกคน โอเค อันนี้มีอยู่แล้วนี่นา ทำไมคนอื่นเขาเรียงสวยอะ ดูเราเรียงสิทุกคนไม่ได้เรื่องเลย วันนี้ก็จะทำเป็นในร้านนะคะ เอาเพียง2โต๊ะเท่านั้น เราอาจจะฟึดฟัดฟึดฟัดหน่อยนะคะเพราะเราเป็นหวัดค่ะ ก็เอาเป็นเมนูกาแฟเหมือนเดิม ทุกคนได้ยินเสียงนกไหมอะนกข้างบ้านเราเอง โอเคค่ะ แล้วก็ถัดมา เอาสีชมพู ค่ะ จะได้มีสีสันเพิ่มขึ้นนะคะ มีเสียงรั้วบ้านข้างบ้านเราด้วยอะ เราเป็นบ้านหมู่บ้านแบบจัดสรรนะคะ อาจจะลำบากหน่อย ต่อไปก็เป็นแคชเชียร์เหมือนเดิมค่ะ เอ๊ะเราไม่เอานี้ละ อยากได้ตู้ ATM วันนี้เราจะเอาเป็นคอมพิวเตอร์ โอเคค่ะ แล้วก็จะเอา ถังขยะก่อน ถังขยะ ถังขยะด้วย แล้วก็มีถังขยะ เรียบร้อยค่ะ รัก รัก รักชาติ เป็นที่ขายเครื่องสำอางแล้วกันนะคะ เอาเป็นครีม เป็นที่พ่นสเปรย์ สีฟ้า อันนี้นะคะเราได้ไอเดียมาจากช่อง Candy Cute Channel นะคะ แล้วเราก็เป็น FC ของเขานะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้เราได้ดูคลิปของคุณนะคะ Candy Cute Channel เป็น Subscribe 1 ล้านกว่าคนนะคะ อย่าลืมไปติดตามด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ข้างบน อาจจะเป็นแบบนี้ ทำไมเป็นแบบนั้น เอาแต่ตลับแป้งก็พอ ตลับแป้งของเรา แล้วก็จะเป็นนี้นะคะ เป็นอายแชโดว์ เราเอาป้ายนิวมากับตลับแป้งเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาตะกร้าเหมือนเดิม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องอีนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้ววันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ